สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Âai-Noom-Zx แล้วนะครับ วันนี้ก็ จะไป หาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ก็นัดน้องๆในกลุ่มไว้ประมาณ 3-4 คันนะครับ ก็จะไปถ่ายรูปกันที่ปั๊มน้ำมันแถวนี้แหละ ก็ นัดกันไว้ที่ปั๊มปตท.หนองน้ำนะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะออกไปกันละ เดี๋ยวเขาจะรอกันนาน ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงก่อนหรือว่าเขาจะถึงก่อนกันเนาะโอเค งั้นเรารีบไปกันดีกว่า น้ำมันก็ไม่ได้เติมเนาะกระพริบแล้ว ไม่รู้จะไปถึงปั๊มหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปเติมที่ปั๊มแล้วกัน น่าจะถึงอยู่ Let's go ไปกันเลย ไม่รู้มีใครมาถึงที่ปั๊มหรือยัง นาฬิกาที่รถผมมันไม่ตรงนะเพราะว่า ไปสวิตมาตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งเวลาเลยลืม มันตั้งเวลายังไงวะยังเดี๋ยวไปหาวิธีก่อน ลืมไปละว่าตั้งเวลายังไง ใครรู้วิธีก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ โอ้แดดแรงมากเลยวะ กำลังจะ5 โมง ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้มีความสุขกันนะครับ ปีใหม่แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่กันนะครับทุกคน อันไหนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเรามาเริ่มต้น ปีใหม่กันดีกว่า ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของทุกคนที่มีความสุขนะครับกับปีใหม่ปีนี้นะครับ โอเค โอ้มัน วิ่งเลย โอ้คาเฟ่เปิดใหม่คนโคตรเยอะเลยว่ะ รถเยอะว่ะ ขับช้าๆดีกว่า อ้าวถึงแล้วนี่หว่ารอตั้งนาน รู้ว่าจะมีคนมาบ้างหรือยังอะ รู้จะมีที่ถ่ายหรือเปล่า น่าจะมาถึงคันแรกอะ ยังไม่เห็นใครเลย เพราะว่าปั๊มนี้ยังไม่เคยมาถ่ายรูปนะว่าไม่รู้เขาถ่ายตรงไหนกัน ก็เลยจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค